เอาพี่น้องเอ้ยเนาะป้าโตพี่น้องเอ้ย มาต่อกันอีกเด้อเนาะพี่น้องเนาะคลิปที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ ใหม่มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห ป้าโตสบายดีเด้อเด้
โดยสบายดี
อเนาะ พอดีบ่ายโมงพอดีเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยมาเลยได้นี่เนาะ
โดย
เฮ้ยเหยียบอย่างได้บาทนี่ อ๋อโตพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ไม่งามอีหลีอันนี้เนาะ อ๋อโต คักๆๆผู้เส้นบักใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โหย่านได้ข่อย <laughs> เฮ้ย อ๋อพี่น้องเอ้ย อ๋อ เป็นตาย้านแต่อ้ายจอดก่อนไปยังหยุดก่อนไปยังอ้าย โอ้ โอ้ยระวังมันกระตอเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะบาดเสียวแท้ เนาะ ย่านแท้แต่ย่านแท้เนาะ โอ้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  โอ้ย <laughs> ต่อไม่ได้เอ้ย พอได้ไปยังซ้ำนี่ เออดึงไปได้พอได้ซ้ำนี่เนี่ย โอ้พี่น้องเนาะเพิ่นขับรถไถเป็นตาย้านเนาะ เวลาถอยหลังกันไปแล้วมันชี้กันเลยอะนะพี่น้องเอ้ย พอ ตามแล้วตามแล้ว บ่ยอมพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเข้าจนฮอดในอีหลีนี่เนาะ โต ว่าจะกั้นใจน้ำมับๆพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้เนาะ แต่ย้านเนาะ กั้นใจนำมับๆบ่เวียดเลยเนาะ ว้าโธ่โดยสบายดีเนาะ
โอ้แบบโหดโหดเหี้ยมดีเพิ่นเอาเข้ามาได้เชย
ข่อยอยากให้เพิ่นจอดตั้งแต่ตอนที่เข้าพู้
ข่อยน่ะคันข่อยเอาเข้ามานะข่อยว่าอันกกเสาเฮือนเสานี่น่ะบ่เดือ
ข่อย เนาะ
ไปเลย
อ๋อพี่น้องเอ้ยย้านได้ข่อยก็เนาะ เวลาถอยหลังรถเร่งขึ้นเทิงพู้นเนาะ
สบายดี
โอ้ยสบายดีเนาะ
<laughs> โดยทางโรงเรียนเพิ่นมาได้พี่น้องเอ้ย
พูดเพิ่นมาได้ใช้อย่าพูดนะ
ปาโธ่ อันนี้ไม้หยังอันนี้อ้าย
ไม่เปื่อย
ไม้เปื่อยบ่
ขุดเผือกขุดมันทางนี้ก็ได้
เออ ไม้เปื่อยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาก็ได้
อ๋อเส้นใหญ่คักอีหลีเนาะ
ลูกน้อยหอยกระตาลูก แน่นอนเลย
บ่แล้วเกียร์ใช่กันว่าแม่น
โอ้มาได้ทางน้องเดือนเพิ่นเนาะสบายดีเด้อเนาะ
ตัวติ๊กติ๊กโลจะบ่ได้ไว้อะ
โดยสบายดี
โดย
นี่นะต้องมาแชร์ด้วย
พี่น้องเอ้ย
เอาโซ่โซ่สักกันเลย
บนรถหนึ่งทุกอย่าง พระกติได้บ่นุ่งเก้ได้
ไผถงหยังเด้อันนี้เนาะ ฮะ
ทุกเครื่อง
ตรงเครื่องบ่
โดย
<laughs>
ต่างกล้วยต่างปันลุงนาง
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะไม้งามอีหลีเนาะ
ต่างกล้วยต่างปันลุงนาง
หน้า13พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปตามคำสั่งเฮากัน
ว่าแต่บ่เชนข่อยขอถามเจ้าอย่างหนึ่งได้บ่
ใหญ่ ฮะ
เจ้าเป็นผู้สร้างไม้เจ้าสร้างไม้จักเส้น
นี่ใด มันก็หลายอยู่แล้วก็ตามทางเพิ่นเขียนบอกนั่นแหละเนาะเพิ่นว่า
โอ
แต่ยัง
้
มันตกอยู่
บ่พอยังบ่พอ
ยังบ่พอ
ยังบ่ทันได้มาเบิดเด้นี่น่ะ
ยังมาทำหมด
ยังบ่ทันได้มาเบิด
ว่าแต่ว่าเที่ยวเดียวมันบ่เบิดได้40
อันนี้
50โต
บ
<laughs> หลายเส้นอยู่ได้ประมาณ 8
่โต
ยัง
ประมาณ6ตัวใดก็เพิ่นว่าน่ะ
ก็อยู่นำรายการในเบิดเฮา
หลายเส้นอยู่เด้มีรายการอยู่มีรายการอยู่
แต่ว่านี่ยังมาบ่เบิด
ยังมาบ่เบิด
ยังบ่เบิด คือว่าง่ายๆก็คือพอเบิดโครงมันเลยอะนะ
พอแล้วเอาพอโครงหลังคาเลย
แม่นพอเบิดโครงหลังคาเลย
โดย เนาะถือว่า
เรียง
ยังสิมาอีก
ยังสิมาอีกอยู่
แต่ข่อยยอมใจเพิ่นถอยเข้ามานี่
เรียงก่อย
เออเนาะ
ข่อยยอมใจเพิ่นแฮงเลย
โอ้ยตกใจไปเลยเนาะอย่าต่ำเท่า
<laughs> เอ
แม่น
ไม่กะในเรื่อง
อย่านอยู่ได้เนาะ
พอดุดดินไปรถเพิ่นก็ได้
จนสั่น
บ่ก็ย่านคันว่ามันกะว่ามันเข้ามาบ่ได้เราก็จอดไว้ซั่น
รถ
โดยจอดไว้ทางนั้น
ก็ได้
แต่ว่า
ก็ได้
เออ น้องเดือนมาเมื่อยๆร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีอ้ายนะลูก
ป๊าโธ่
สบายดี
เนาะ มาแต่กวนมันบ่
โดย
เออคันคือเฮามาก่อนบัดนี้เพิ่นสิให้เฮาได้ซะเอ้ย
ก็เพิ่นไล่ให้ครึ่งหนึง
ครึ่งหนึ่งบ่
โดย
วันหนึ่งเท่าใดก่อนเนี่ย
วัน50วัน 50
วัน 50วัน50ได้25,000บัดนี้
โดย
อ้าวเนาะ
เป็นสอบนะสอบ10,000 สอบนะสอบ10,000
ฮะ
คันขุดใช้สอบแล้วสอบ 10,000
อ๋ออันนี้เจ้าเฮ็ดเป็นแบบไรซั่นน่ะเป็นวันบ่
เป็นวัน โดย
อ๋
ผ้า
เอาสกัดเข้ามาผ้าให้
อ โดย
แกเป็นทอน
เป็นจั่งใดล่ะมาก็เห็นไม้พอดีได้มาพร้อมกันเลยเนาะ
โดย
มีความหวังมีความหวังอะไรบัดนี้เนาะ
ดีใจ โดย
หลังคุ้มหลังคาเฮามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำแต่ก็เรียกว่าล่วงอะไรดก
เพราะว่าทางบ่แซนก็หลายมื้อเติบพี่น้องเนาะตั้งแต่มื้อขึ้นมากับแม่อนนท์เพิ่นมาแจ้งข่าวพุ่นแหละเนาะแล้วก็
โดย
เพิ่นก็ระหว่างนั้นก็ถือว่าโดนหลายมื้อเติบอยู่หั้นนะ
โดย
ก่อนเราก็ยังบ่ทันได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย
ส่งโน่
ก็
ช่วงนี้
ถ่ายไม้เพิ่นแล้วจังนะเอ้ย
แม่น
เราก็ขึ้นมา
เนี่ยไปเอียชูชิมาเจาะชิมา
อันนี้เอาไว้หม้องใดนี่อันเอาไม้เพิ่นห้องหาไม้เพิ่นห้องก็ได้เอ้ย
เอาไว้ บ่ เอาไม้แถวนี้ก็ได้เพราะว่าเอื้อบ่อยากไว้ไกลเอื้อย่านกลางคืนแล้วย้านเพิ่นแบกเอาเนาะ
อ๋อ อ๋อ บ่แม่นไม้ยางอันนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้เราจบ
แม่น
เป็นไม้เปื่อย
ไหมนะวะ
ไม้เปื่อยบ่เนาะ
นา
ไม้เปื่อยบ่เอ้าเพิ่นว่าไม้เปื่อยเด้
คุมอะไรบ่
เอ
อ๋อ
โรงงานบ่วัน
อ
ซอยเด้
โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ โตมีแต่เส้นงามๆมื้อนี้เนาะจักเม็ดตัวนี้
โดย
4 เมตรนี่
4เมตรบ่ตัวนี้
อืมๆ
โอ้พี่น้องมีแต่เส้นใหญ่อีหลีเนาะ
เออหมุหนาวอะ หมุ
หน้า13นะว่าแม่นบ่ หน้า13เนาะ รถคันเดียวนี่บ่แก่หรือว่าได้ไดนี่
คันเดียวนะ
คันเดียวเนาะ
สอง
เออใช่ว่าสองคัน
ไล่คันอยู่บ่มีไฟแก้เขาบ่แก้
อ๋อเพิ่นบ่แก่
อ๋อ บ่มีคนขับ
น้องเดือนจะไปทางใดเด้อน้องเดือนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยบ่ได้
เผาไม้ได้บัดนี้เด้อ
แม่น
มูลค่าบ่ได้ธรรมดาเด้นี่เนาะ
โดยไปบ่ได้แล้ว
แรกเลย
<laughs> แพงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะไม้นี่ก็แพงเพื่อ
โดย
เจ้า
สิได้มานี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า
แม่น
อยู่ไปไหนอยู่
โต
เพิ่นแบกเอาไปแล้วโอ้ย
โอ้ ไม้ตัวนี้
เจ้าล่วงดู
เด็กตะปูสิเข้าอยู่บ่เด้ไม้ตัวนี้เนาะคือ
มันบ่อยากเข้าแล้วไม่
เป็นตายากเอ้ยสิน้อย
บ่ยากดอกเขาเฮ็ดหั่นเรื่องตะปู
บ่ ยากบ่
บ่ยากเพิ่นว่า
เออ
สวรรค์สมัยมันแล้ว
เออสมัยใหม่บ่ เออ
ไปข้อไฟนำเขาแล้วเอาสว่านเจาะเลย
เออ
เฮ็ดได้ซั่น
โดย
เอาอยากได้ อยากได้ตัวมันดี
แล้วเราก็รับเว้านำเพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
บ่หากมันสิได้ใช้ช่วงตอนนั้น
ตอนเขาตัดตอนเขา
ตอนได้ตอกเหล็กตะปูนี่มันก็บ่ปัญหาปานใดนะตอกเหล็กตะปูน่าจะได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่
โดย
มันสิยากตอน
มันอยู่นำช้างเขาพูดแล้ว
โดย
บางเทื่อเพิ่นมีสว่านแบบอันนั้นก็มีสว่านแบบสากแบตอะนะมันก็ง่ายอยู่
จะเลยพอช่วยกระดงไหมไอ้หลวงนี่เนาะ
ตัวนี้จักเม็ดก่ออ้ายตัวนี้
เนี่ยดีดอก
ตัวนี้5เมตรบ่ตัวนี้
ฮะตัวงาน
5บ่
จ้าจ้า
ตัวนี้5เมตรเนาะ
แน่
คอยเด้อคอยเด้อ
ตัวเพราะจุ่มแกหับ
ไม้แบบ
ดี
ใหม่ๆสดๆเลยแม่นบ่นี่น่ะ ได้จักมื้อแล้วนี่
4 มื้อ 5 มื้อนะ
เออ
สี่มื้อห้ามื้อ
มันสกัด มันแก้
ยังตัวนี้
โดย
เป็นท่อนเลยให้สกัดเขา
บ่แตกเนาะ ไม่ดีว่าแตก
อืม
เอาโตมันแตกก็ มันบ่ผ่านตัวใดบอนมือตัดก็เขาเอาคืนดอกเปลี่ยน
อืม
เลย
ใส่
<laughs>
เลย
บ่ยากดอกมันพวกนี้เขาคันเขาเฮ็ดเองแหละ
โดย
เขาเปลี่ยนเอาตัวใหม่มาใช้
เลย
เพราะว่าไม้แป้นนี่เราบ่ได้สั่งนำเพิ่นเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ไม้แป้นเพราะว่าสิเอา ไม้เป็นลมมันน่ะคือไม้เซลล่าพุ่นเลย
โอ
มันจังสิเข้ากันกับ้ตัวเฮาอัดทวนมันนั่นเด้
โดยโดย
ตัวนั้นถ้ามาพร้อมมันกับสังกะสีตัวนั้นเนาะไม้เซลล่านะ
โดยโดยโดย
กะคักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นแหละเดี๋ยว คือโอ้โยโยโย
โอ้ คอยเด้อคอยเด้อ
คือในชุดนี้น่ะแม่น
คอยเฮ็ดเนาะ
ตกใจ
มันมีแต่โครงไม้อย่างเดียวเลยเนาะ
ย่านได้ตกใจ
ใส่กีตาร์ตั้งเลิกว่าอะไร
แม่น
แบบว่าให้เพิ่นเฮ็ดจนฮอดขั้นตอนแบบยังแต่มุงกับอันใส่ไม้เซลล่านะ
โดย โดย
แล้วเฮาสิไปสั่งมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
มันจังให้เพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดโครงไว้โลดซี้นะเฮ็ด
โดย
โครงอิหยังไว้เลยซี้นะ
โดย
มันจังง่ายบัดนี้
เด้อคอยเด้ออย่าลืมเด้อ
เฮาก็สิได้ไล่ถูก ใช่ทางอ้ายเพิ่นไปทางใดได้เอ่ย
อืมอ้ายผู้นี้บ่
ผู้อันที่ว่าเพิ่นเลื่อยไม้ผู้นี้บ่ผู้เลื่อยไม้น่ะ
โดย แม่นอันนี้น้องชายเพิ่นอันนี้นะเจ้าน้อยเพิ่นก็มาเที่ยวซองเนี่ยเพิ่น
ฮะ อา อ๋อ
เพิ่
มา
บ่
นนั่น
โดย
ยังไม่บ่พอหน้าหาหน้าสิบเด้มันอยู่
อืม
โรงงาน
เออเพิ่นยังอยู่ดงหมดตอนนี้นะ
อยู่โรงงาน
เอออยู่
อยู่โรงงานเลย
งานจีใหม่
โรงงาน
อยู่โรงงานเขา
เออโรงงานไม้
อยู่ในโรงงานสกัด
เออ อันนี้แม่น อัน อันนี้อยู่ในป่าเลยแม่นบ่ตัวนี้
แม่น
ตัวนี้ก็เอามาแต่โรงงานและเอามาแต่ป่าเข้าโรงงาน
ซื้อ โรงงานเขาโรงงานป่า
เออ
เข้าโรงงานเขาสกัดเขา
<laughs>
เพิ่นถามแอ
พี่น้อง
บ่อยากได้อยาก
มร้อยเอ้ย
เออ
ตอบเหมือนกันนะ
ก็บ่ได้ซื้อมา
เออ
<laughs> เพิ่น
อ
ไม่เป็น
ว่ามีแอมร้อย
า
ทอน
อยู่บ่พอมีแฮงเพิ่นว่า
โดย ขาอ่อนบ่
โดยขาอ่อน
ต้องการเพิ่ม
ทอนมันยัง ตกไปคุ้มอยู่นั่นไป
เออเพิ่น
บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิ
หัวโพน บักไม้ลำนี้แหละ
ขา กลับเมือพอดีแล้วเดี๋ยวสิเอาเงินให้เนาะซื้อเนี่ยอัน มากิน
เลย
ขาอ่อนจักหน่อยแก้ไม้บ่เบิดเด้เนาะ
อันเพิ่นตัดไม้แล้วเพิ่นปบเพิ่นว่าย่าน
แม่นไม่
อืม
ไม้ล้มทับแล้วบัดนี้เพิ่นเตะไม้แล้วล้ม
อืม อื
<laughs> เพิ่นเจ็บขา
ม
เฮ็ดให้ฮอดเรือนใดนี่นะ
ได้กินเรียบร้อยเพิ่น อ๋อโถ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
งามอยู่เนาะน้องเนาะงาม
ก็โอเคอยู่เอ้ยเนาะ
แม่นเอ้ยว่างามอยู่
ไม้ร้อยเลยแหละบัดนี้นั่นแค่
ร้อยเลย
โดย
ร้อยเลยไม้น่ะ
ต้องห่วง
อืม
ไม่ตะ
ขนาดโรงงานสกัดพุ่นนี่เขาเลื้อยนี่
อา โรงงานสกัด โรงงาน <laughs> โรงงานสกัด
สกัดได้นี่บ่แม่นแน่นอน
ฮะ
บ่แม่นจักรสตินนั่น
หมอเวียนบ่ได้ยินเสียงเลย
บ่แม่นจักสิติงบ่มันเป็นแบบคือเราเป็นดึงเอาหั่นบ่ มันสิเป็นจั่งใดก็โรงเลื่อยตัวเลื่อยนั่นน่ะ
แบบเรื่อยนั่นแหละ
อา บ่
โรงงานใหญ่นั่นแหละนี่เนาะ
เคยเห็น เคยเห็นอยู่
โรงงานใหญ่บ้านพรหมพรนั่น
<laughs> ปาโถ่พี่น้องโตอันดำๆนี่ไม้หยังซะนี่น่ะ
ไม่ มงใจมันเด้
มุงใจมันเพิ่นว่า
มีโอ้เกมีแก่นเพิ่นบ่นี่น่ะ
แม่นแก่นมันมุงใจ
ไม้อันเดียวกัน แต่คนละสีซื่อ
โดย
เออมันแก่นมันเนาะ
โดย
เออลำใหญ่เดะซะเนาะอันนี้
อันไหนอันว่ากี่เด้เรียงก้อย
เออพี่น้องเอ้ยเนาะไม้
โดยบ่
รังนี่ว่าเจิม
เฉลียงอ่ะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะปานเทียนพี่น้องเอ้ยเนาะชื่อลูกหลูดอยู่
โดย
ปาโถ่ ไม้อันเดียวกันแต่ว่าตัวนี้เป็นแก่นมันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วล่ะ
ปาโถ่ เนาะ มีแต่เส้นใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้องเนาะแบบบ่ต้องกบอีกเนาะจับใส่เลยแบบสิเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ <laughs> แบบบ่ต้องกบก็ได้พี่น้องมันงามเลยเนาะ นี่ละเอียดคักอีหลีเนาะว่าเวียดเนาะ
โอ้ยเอามือลูบฮอดหนุ่ยเขียนนะก็
เนาะบ่มีเสียนเนาะ ผู้ที่อันว่า
วางได้
ผู้อันนี้ยังติดมานำอยู่นี่น่ะเนาะ
มันก็ล้านลมมันนี่โอ้ยเหลี่ยม
ว่าเพิ่นใช้อิหยังก็เครื่องซอยเลยอะนะ
เครื่องซอยเข้าโรงงานว่าแล้วก็ได้
มันก็เลยแบบ ละเอียดเนาะ
แม่น
แม่น
เออ
คักอะไรว่าแสนเลย
เออบ่มีเสี้ยนพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่า
แบบข้อยว่าแบบสิใช้แบบบ่ต้องยากกบยากหยังเลยนะจับใส่เลย
แม่นก็พอดีแล้วกับอีกอย่างก็เพิ่นบ่มีไฟฟ้าเนาะ
แม่น
เราจะไปกบก็ยากเรื่องไฟอีกพี่น้องเอ้ย ก็ได้อยู่เพราะว่า ไม้มันเกลี้ยงอยู่แล้วอะนะ
โดย
ข้อยว่าออกมานี่ข้อยว่ามันอยากซ้ำกบแล้วได้นี่นะ
เนาะ
แม่น
ป๊า งามอยู่เดะเออ
งาม
อ่า
ดีใจแฮงจังได๋
คันว่าเทียบความซื่อความงามว่าระดับลำเทียนนี่นะ
<laughs> ลำเทียนพู้นแหล้ว
แม่น
<laughs> เออถ้าเบิ่งสรุปราคาพี่น้องเนาะว่าสิทั้งหมดทั้งมวลนี่ มาครบเบิดนี่สิเบิดในเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ย อันนี้คือ ชุดที่หนึ่งเนาะยังอีกชุดที่สอง
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย ที่สองที่สามพุ่น
ยังช่องชุดสามชุดเลยมันมา
ป๊า โตผู้
มันพอ
สองสามชุดผู้
ยังหลายอยู่
มันเป็น
<laughs>
นะฮะนะ
เรื่องหลายดีได้เพิ่นว่า
ข้าวมันเด้ข้าวมันยัง
ข่าวยังยาวเลยเนาะ
5 เม็ดนี่ต่อกันเด้
เอาหาแม่ต่อกันบ่ โดยมันได้ต่ออยู่แล้วคันเราสิเอาไม้ยาวมันบ่ได้เนาะมันหายากเป็นไม้ยาวสิเอาฮอด
โอ้ยผมมี
ข่าวมัน7-8เมตรโลดอะเนาะยาก
โรงงานเขาเลื่อยก็เลื่อยบ่ได้ต้นยาว
บ่มีมันยาวแฮงโพด
โอ้ยเนาะ
สูงสุด 6 เมตรเขาเลื่อยได้
โดย ฮ่ากินข้าวแล้วบ่น้องเดือน ยังบ่ทันได้กินอยู่
โดย
โตพี่น้องเนาะผู้บ่ายโมงเลยเด้
ขึ้นมาแล้วกายมาเลยบ่
<laughs> ขึ้นมาแล้วก็มาเลยเนาะไกลแต่ว่าหม้องเจ้าไปนะอีหล่ะ
โดย กาย
ไกลเนาะ
จุดไปนอนเอาแผ่นโซลาร์เซลล์ไปนำ
เอาไปนอนอยู่พุ่นเลย
โดยไปกับน้าสาวอะ
เอ อตื่นมาแล้วแม่นเฮ็ดแต่เช้าเนาะ
แม่น
กวนมันได้ช่วงนี้เนาะ
โดย
มีเวียกกวนมันพี่น้องเอ้ยช่วงนี้รับจ้างเนาะ
แม่นใครแน่เนาะตะวิดก็ว่าจะไปแล้ว
อา
<laughs> อันนี้มีงานเห็นแล้วพอได้ใช้แม่นอยู่ก่อน
<laughs> เอออยู่ก่อนแล้วเนาะจักหน่อย บ่ได้เห็นเรือนงามเลยเนาะ
ก็ แม่นก็
อา
พอดีมาเลยก็ดีใจ
<laughs>
เลย
เออเรือนบ่แล้วได้โรงเรียนไปนี่
แม่น อ่ะได้ก้อยแล้วมันรถใหม่อ่ะ
<laughs> โรงเรียนไฟฟ้านี่พี่น้องเอ้ย
อ่ะปะ อ่ะ
<laughs> ตอนแรกเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเนาะ
โดย
เอออยู่ท่าเบิ่งก่อนพู้นแหล้วเราเฮ็ดโครงแล้วแล้วก็
โดย
คือว่าเราบ่มีงบต่อไปก็เราจั่ง ไป หารับจ้างเนาะหารับจ้างมาต่อเติมใส่เล็กน้อยๆแถว
โดยแม่น
ช่วงล่างนี่แหละหรือว่าช่วงเราก่อนี่แหละเอ้ย
โดย โดย
อืม
เขาไปนาดง
เออเพิ่นถามไผ
ไปนั่นนาบ่าว นาบ่าวนาบ่าวมาส่ง
อ๋อพู้ ไปเอาอีกรอบสองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อาโธ่ ขนาดว่าชุดแรกนี่ก็ยังโอ้เนาะ พี่น้องเอ้ยโอ้ โธ่
มากันหลายเนาะเนาะ
หลายๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ มีแต่เส้นใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย
ป่าถ่ายรูปมาไอ้ปกเป็นเลขมานั่ง
เส้นใหญ่อีหลีอันนี้เนาะ แบบไม่ร้อยแล้วนะเนาะ
เลย ไปบ่ฮอลวง
<laughs> โธ่ เพิ่นไปเอาอยู่ไกลอยู่บ่นี่เอ้ย
อันใหม่นี่บ่
โดย
อันใกล้หั่นแหละอยู่ดงพุ่นได้แต่ตอนเพิ่นแก่มานี่เพิ่นเอามาเฮือนเพิ่นแล้ว
อ๋อ โดย
แก่มาโฮมอยู่เฮือนแล้วเพิ่นบอกให้เอ้ยไปเบิ่งเพิ่นว่าย้านแบบมีแนวติแต่
อื ม
สิเปลี่ยนให้เพิ่นว่าหั่นน่ะเอ้ยไปเบิ่งก็เอ้ยบ่ติเลย
อืมๆงามๆเป็นหยังครับน่ะ
อยากไปนำเขา
อยากไปนำเพิ่น
แม่
อ้าวเนาะ
เนาะ
เบิดเท่านี้เอ้ยเนาะบ่ได้มีหม้องติจักดิ
โดย แม่นเพิ่นถ่ายรูปส่งมาเอ้ยก็ขับซาเล้งไปเบิ่ง
<chuckles> เออ
ก็งามแต่เพิ่นบอกบ่แม่น
โดย แข็งแรงดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นหยังครับน่ะ
ระบายมานี่ เกาะเด้อ
มีหยังเฮ็ดนี่นี่
<laughs> เกาะแล้ว
ฮะสิดึงแม่ไปใช้บาดนี่
อ้าวเกาะแล้วนายอยู่
ฮะ ไปใช้เอ้ยเพิ่นจะพาไปใช้
จักไปใช้เกาะแล้ว
ไปใช้บอกก่อนบอกก่อน
ยานโดเด้บัดนี้
อยากหยังเด้บาดนี้เนาะ
ไปเบิ่ง
อากาศมันร้อนอยากกินแต่ของเย็นๆบาดนี้เนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <chuckles> เอาบาดนี้พี่น้องเนาะก็ถือว่า จั่นจ้อเข้ามาแล้วเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
ย้อนแสงแท้อันนี้พี่น้องเอ้ยมาเปลี่ยนมุมใหม่น้องดะเพิ่นนั่งอยู่พี่เจ้า โธ่พี่น้องเอ้ย นี่เห็นไม้มาแล้วก็ดีใจนำน้องเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก่อนน่ะก็มื้อนั้นก็มาแจ้งเนาะพี่น้องเนาะมาแจ้งทางน้องเดือนเพิ่นว่ามี งบเข้ามาแล้วเด้อว่าเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ ทางบ่แสนก็ขึ้นมาเรื่องไม้เรื่องตอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็สิยังหลายเที่ยวอยู่เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็สิเฮ็ด เป็นคลิปเป็นคลิปไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง ค่าใช้จ่ายเนาะ สิเบิดเท่าใดก็ถ้าสรุปกันในคลิปต่อไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็ ยังอีกหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะยังหลายเที่ยวอยู่ เดี๋ยวเพิ่นแก่มาครบจุบเบิดเรียบร้อยแล้วบ่แสนสิสรุป จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ป๊าโธ่ดีอกดีใจกับทางน้องเดือนเนาะน้องเดือนเนาะ
โดย
สิได้มีเรือนมีชานอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมีเรือนมีชานของตัวเองแหละ ดีใจนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อยู่มาแบบนี้ก็หลายผ้าหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผ่านร้อนผ่านหนาวมานี่ก็ห่วย อย่าว่าอยาก ปีบางนึงนี่ก็เบิดปีเลยเนาะที่ผ่านมาช่วงหน้าฝนก็ โอ้ยว่าพี่น้องเอ้ยเอาอดเอาอีกเนาะล่ะเนาะ ถ้าเราได้ขึ้นโครงขึ้นหยังแล้วก็มุงหลังคุ้มหลังคาก็ เราก็สิมีหม้องซนหม้องเซา ไคกว่านี้อยู่ล่ะเอ้ย
โดย
ถึงสมมุติว่าเรายังบ่ได้กุมได้ก่อก็ เราก็พอได้ชนได้เอาพื้นเอาฝาไปค้างไปหยังใส่กับเสาก็อยู่ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วโดย
<laughs> ถ้าว่ามีหลังคานะ เนาะถ้าว่าเราบ่มีงบต่อไปก็คือได้มุงอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เรื่องก่อเรื่องหยังนี่ก็ห่วย ก็คือว่ายังบ่มีงบเข้ามาเรื่องก่อก็
โดย
เอาผ้ากระจาดไปขังตามซุ้งตามเสานี่ก็
โดย โดย
ขึ้นพอเป็นวิธีไว้แล้วก็นอนเลยล่ะบาดนี้ เอออยู่ไร่แหละเนาะเอ้ย
เอื้อยยังว่าอยู่เอื้อยก็ได้
อืม
ว่าคะแนนมันในมุงหลังคาแหละ
เอาเนาะ
บ่เทเอื้อยก็ขึ้นเลย
เออ
ว่าจะได้เป็นพิธีแม่น
อยู่ไว้ก็ได้ แต่ว่าเดือน4พุ่นแล้ววะเอ้ยมันจังจบจังเบิดน่ะ
บ่
เบิดเดือนน่ะเดือน4พุ่นใด
บ่
เดือน4มันจังเป็นปีใหม่
แม่นบ่น้อง
เขาว่ายังบ่ทันกลายเดือน4น่ะยังได้อยู่
อ๋อ
ถ้าว่ากลายเดือน4ไปแล้วน่ะแม่น
บ่ได้เนาะ
บ่ได้บัดนี้ปีจักปีใดบัดนี้จังสิได้ขึ้นนะ
อ๋อ
คันคือว่าเรามุงแล้วไว้ก็ ถ้าว่าใกล้สิฮอดกายใกล้สิกลายเดือน4แล้วถ้าว่ายังบ่แล้วบ่ทั่วก็เราขึ้นไว้ก่อนก็ได้เนาะเพราะเป็นพิธีหั้นนะ
โดย เฮ้ยก็คือครัวได้ละมันประตูเอ้ยโดย แม่น
แล้วก็บัดนี้ เราขึ้นหยังไว้แล้วก็คือมันแล้วมันหยังก็เราจั่งเอาผูกคอต่อแขนหรือว่าเอา
โดย
ฤกษ์งามยามดีก็ได้หั้นนะต่อไปหั้นนะ
โดย แม่น
อันนี้คือ เราก็บ่อยากถ้ามันผ่านไปก็ยังสิหล่นไปอีกเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นเอื้อยก็อยากว่า
เพราะว่าเราเฮ็ดหลังคาแล้วมันก็สิง่ายกว่ากันหั้นนะ
แม่นเฮาสิบ่มีบ่อนอยู่ตามมันแล้วแล้วก็อยากอยู่เลยหั้นแหล้วน้องเนาะ
แม่น อันนี้คือแล้วแล้วบัดบ่ขึ้นบ่ได้บาดนี้
บ่ได้อยู่แม่น
<laughs> โอ้ยเนาะเออ
โอ้เดือน4เนาะเดือน2นี่คือว่าขึ้นได้เนาะน้องเนาะ
ก็คือเดือนปีใหม่สิสิ้นในเดือนนี้น่ะมันสิ้นไปก็บ่เป็นหยังหั้นนะมันเป็นปีใหม่ก็จริงอยู่แต่ว่า มันต้องเป็นปีใหม่ลาวพู้นนะมันจั่งสิเบิดหั้นนะ
โอ้
มันจะขึ้นบ่ได้คันว่าเบิดช่วงสงกรานต์ไปแล้วน่ะมันบ่ได้บัดนี้นะ
อืมอันนี้มันเป็นปีใหม่สากล
อืม อืมแม่นๆครับปีใหม่
ซื่อๆเนาะ มันแต่มันเปลี่ยนปีแล้วแต่เฮายัง
เป็น ยังได้
เดือน4เดือน2นี่ยังได้โอเคอยู่โอ
แม่ นๆๆถ้าว่ากลายเดือน4สงกรานต์ไปแล้วปิดสงกรานต์ไปแล้วมันบ่ได้บัดนี้น่ะ
้ดีใจเนาะ อ๋อ แม่น
อา
รถเชิงการหอนยามแบบฤดูฝนน่ะเปลี่ยนปีหนังบ่ได้เนาะอ๋อ
อา แม่นๆก็คือว่าปีใหม่ใกล้สิเข้ามา
โดยโดย
จ้อๆนี่มันได้อยู่ตัวนี้ปีใหม่ตัวนี้น่ะ
โอ้เดือน2เดือน4นี่คือว่ายังได้เนาะ
แม่น แม่นๆๆ
โอ้ ดีใจจัง ดีใจ
<chuckles> อา
ลมกระชาวอันนั้น
ก็รอฟังไปเนาะเราเฮ็ดแล้วเราคุ้มราคาเราก็จั่งว่ากันอีกเนาะเอื้อยเนาะ แล้วให้แล้วแล้วกันตอนนี้ก่อนเนาะ
โดย โดย
เอาสาพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ ติดตามนำคลิปต่อไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อ
โดย
บัดนี้ถ้าเพิ่นเอาไม้เอาหยังมาเรียบร้อยพู้นแหละเนาะเราก็จั่งสิสรุปเรื่อง
แม่น
ค่าใช้จ่ายบัดนี้เนาะเอื้อยเนาะ
โดยแม่น
ว่าสิเบิดเท่าใดก็จั่งลุ้นนำกันไปอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวลาบัดนี้มันก็
โดย
ยาวพอสมควรแล้วอะนะ
โดย
แล้วเราจั่งติดตามในคลิปต่อไปอีกให้เพิ่นมาส่งแล้วก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
<laughs> โดยให้ทางน้องเดือนเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำก่อนจักหน่อยสิเป็นลมอยู่กันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาดีอกดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดย
ติดตามในคลิปต่อไปอีกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
โดย
เพิ่นกำลังมาได้เที่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ยคือสิ พาตัวเบิดมื้ออยู่ดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
<laughs> โธ่พี่น้องเอ้ยเอาดีใจนำเด้อเอ้ยเด้อเนาะ
โดยโดยเออก็ดีใจหลายๆ
เริ่ม ยับเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ โดย ขอบใจหลายๆเด้อทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคลิปต่อไปเดี๋ยวเอ้ยสิอวยพรให้
โดย โดย โดยโดยโดยเอาเนาะ
โดยขอบใจทางบ่าวแสนพร้อม
ติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
โดยสบายด
โดยโดียเนาะให้ทางน้องเดือนเพิ่นไปกินข้าวก่อนเอื้อยกินแล้วบ่ซะคือเห็นเฮ็ดให้กินอยู่กินนี่
โดย <laughs> ทันได้กิน
ยังบ่ได้กินเนาะ
แม่น
เออเอาไปหากินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ
โดย
เอาติดตามในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ คลิปต่อไปก็ทางบ่แสนสิสรุปเรื่องเงินเนาะพี่น้องเนาะว่าค่าใช้จ่ายนี่สิเบิดเท่าไหร่ในมื้อนี้ให้เพิ่นมาส่งเรียบร้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังอีกหลายเที่ยวอยู่เพิ่นสิออกมาส่งเพราะว่ารถคันเดียวพี่น้องเอ้ยถ้าว่าหลายคันมันก็สิแล้วไวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะลาพี่น้องไปก่อนก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เคพ่อจีเด้อเนาะที่ว่า อุปถัมภ์เนาะค้ำชูทางครอบครัวของเอื้อยเวียงพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วยๆมาโดยตลอดตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งเสาเท คานนี่ก็แม่นงบทางแม่เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้ช่วยๆเข้ามาก็ถือว่าหลายพอสมควรอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่า คิดเห็นทางครอบครัวของเพิ่นก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ เดินทางไป ไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะให้อายุมั่นยืนมั่นยืนสุขกายสุขใจเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ